หนึ่งสองสาม สวัสดีครับพี่น้อง อ้าวพอกันตั้งสองสาธิตอีกคือเก่า พี่น้องพร้อมตะหนวด แขกรับเชิญเฮาเออพระเอก เอ็ม วี ส้มตำ ปลาย่างพี่น้องอืมปลานิ่นย่างตัวใหญ่ปลานิ่นดำพี่น้อง ปลานิ่นย่างเกลือส้มผักนี่ตัว ของแถวโอ้โหนะเฮีย นี่หอดแจ่วบองพี่น้อง ถ้าอยากแจ่วบองตักกินเอา ส้มตำจุดจั่วเกาอาหารจะมาดึกนวด ของก็ข้าวเหนียวสิบบาทพี่น้อง อืมจวดจวดอ่า ใส่เลยใส่เลยเอาก่อนที่ชมคลิปกะฝากคือเก่าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะขอบคุณขอบคุณพี่น้อง ที่ให้เกียรติติดตามรับชม มาเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยง นำกัน อืม ผักหลายพี่น้อง อะไรคือ กิน เบิ่งสิม่างปลาให้ ตำรวจบ่คันนะ ยับไปเทมาหน่อย ม่างปลาให้พี่น้อง เอา อืม
อืมเหนียว
สันหลังมันบอกโอ้ยเมียหอมป่าบัดนี่โอ้ยขาวกุจัวพี่น้อง เอาเขาใบเลย นี่ ปุ๊บ บายใส่กับตำหุงเลยพี่น้อง อืม เบิ่ง สมพักเนี่ย พริกเขียว อืม ออกดังหวยเออ ของยายเป็นน้ำบ่สมบัติ
อืมไปเลยมั้ง
เขาบอกว่าสิ เขาเฮ็ดบ่ เฮ็ดบ่เป็น หม้อไปแล้วในเวทฟ้าก็เห็นบ่เป็น ถ้าหน่อยบ่เห็น แสดงว่าบ่บ่เป็นไปแล้ว ถ้าผู้บ่มาสู่กินกันละ มันบ่เป็นไปจ้ะ เนาะ กินแม่งเลยวะ <laughs> โอ้ปิ้งไหม้แห้งพี่น้องหอมๆเลย ใส่กับ ตำบักหุ่ง ส้มผักจวดๆพี่น้องอ้าวอีเหมียว เอามาเนี่ย กวนว่างลุ่ม อืม กวนเว้ย มันหอมพี่น้อง ปลาปิ้ง ปลาย่างเกลือหอม อืม หอม ต้นประจำ คือตำบักหุ่งพี่น้อง <laughs> กินได้ทุกคาบ เมนูซอยจุไก่ที่มาแล้วคือใหญ่เลยเอาตับหลายๆซอยจุคือใหญ่เลยตับเขาบ่ห่วงพี่น้องแล้วแต่สิอยากได้เท่าใดเลยเสริมดีเนาะเนาะเนาะ
นี่อืมตับ
เอาเบิดได้เท่าไหร่บ่แพงโลเท่ากันหึบีก็ยี่สิบบาทสี่สิบบาทบางมื้อก็ให้ซื่อๆบ้านเฮาบ่ได้แล้วนี่ปักใต้พี่น้องหม้องบางหม้องคือกันล่ะวะปักใต้กับบางหม้องมันก็เริ่มแพงแล้วอากาศอึมครึมมื้อนี้บ่มีลมฝนไปจากมื้อเช้านี้ทำทายแต่มื้อเช้า
อืมครับอืมครับ
อืม หม้องแซ่บมันอยู่หัวพี่น้องปลาอืมตัวนี้มันเหนียวตอบอยู่พอดีหัวมาแซ่บอยู่มั่งน้อยคือว่าอืม คือตัวมีแต่ จบคลิปเลยจังหมางเนาะพี่น้อง อันนี้หมางหัวให้พี่น้องเบิ่ง วิธีกินหัวก็ให้กินอย่างไร มันต้องจุกจบจบจบ สิ เสียงดังอะไรยังหน่อยพี่น้องแต่ว่าเพื่อความแซ่บ ก็กินแบบหมางหัวมัน <laughs> เสียนกินหัว เคยกินพี่น้อง แต่ที่ผู้เฒ่าเพิ่นบอก เพิ่นบอก เพิ่นว่ากินหัวปลามัน มันจังหมานหาปลาเพิ่นว่า มันก็เลยพากันกินหัวมันก็เลย ติดใจรสชาติ อ้อ
อืมอิ่ม
อืมใส่หนวดใส่ เอาให้
อิ่มแล้ว
กินนั่น กระท่อมไปสองใบใหญ่ ใส่กับน้ำโคกมันน้ำโคกมัน มันดันขึ้น เอา ฝากพี่ต่อน้องไว้ประมาณนี้เนาะครับเมนู ย่างปลานิ่นใหญ่ใส่กับตำบักหุ่งใส่กับส้มผักแซ่บๆกับตำหนวดมื้อนี้เอาฝากพี่ต่อน้องไว้ มักกะกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องขอบคุณขอบคุณพี่น้องอีกเทื่อที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะครับเนาะคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ผมกับตาหนวดลาพี่น้องไปเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะสวัสดีครับ กินต่อหน่อยเด้อ
ฮะอิ่มแล้ว